วันนี้จะมาพูดเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องของการบวกกำไรหรือการคิดกำไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ จริงๆตามหลักบัญชีเนี่ยมีทั้งหมด สอง หลักด้วยกันนะคะ percentage of cost ก็คือกำไรจากราคาทุนหรือของต้นทุน percentage of sales นะคะ เป็นกำไรของยอดขาย ทั้งสองหลักการนี้บอกได้เลยนะคะว่า โดยส่วนใหญ่นะคะ เจ้าของกิจการที่ครูเข้าไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยตอนเริ่มทำธุรกิจเนี่ยเราจะเรียกว่า mark up เข้าไป คืออ้าวรู้ต้นทุนมีเท่าไหร่เอาบวกเข้าไปกี่เปอร์เซ็นต์ว่าไปนะคะ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรก็บวกบวกเข้าไป แต่พอกิจการโตไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ ต้องมาทำงบการเงินต้องทำ internal report รายงานภายใน ก็มาทำเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ตอนทำเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ประเด็นเลยนะคะ หลังๆมานี่เห็นคนตกใจเรื่องสัดส่วน เพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาทุนกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาขายอ่ะจำนวนเงินบาทต่างกันนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน เริ่มจากการ turn เปอร์เซ็นต์ก่อนตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวก็จะเขียนเอาไว้ให้เป็นสัดส่วนง่ายๆ เดี๋ยวมีมีตัวอย่างที่เป็นการคำนวณตัวเลขไว้ให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือถ้าเป็นสัดส่วนกำไรของต้นทุนเนี่ยให้คุณจำง่ายๆว่าของอะไร of อะไรตัวนั้นเป็นร้อย โอเคไหมคะ แปลว่าของอะไรของยอดขายตัวนั้นเป็นร้อยคุณมาใส่ก่อน อันนี้ของต้นทุนต้นทุนเป็นหนึ่งร้อย ของยอดขายยอดขายเป็นหนึ่งร้อย กำไรตั้งไว้ที่ยี่สิบ ยี่สิบ ตามสมการต้นทุนบวกกำไรเท่ากับราคาขาย โอเค ต้นทุนเป็นร้อยบวกกำไรแปลว่าขายณระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างเคสนี้นะคะอ่าใส่สมการเข้าไป แปลว่าอยากหาต้นทุนลบกันมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณเห็นแล้วว่าเออสัดส่วนมันไม่เหมือนกันนะคะ แล้วมันส่งผลอะไรนะคะ ให้คุณ capture หน้าจอตรงนี้ไว้นะอ่ะต่อมาเป็นดูตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่างแรกกันก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราคำนวณรู้แล้วว่าต้นทุนของสินค้าของเรามีอยู่ตัวหนึ่งสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ คุณต้องการบวกกำไรไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องคิดเลขมานะคะ แล้วกดกดนอกจอแล้วกันนะ สองร้อยห้าสิบ กดคูณกด ยี่สิบ กดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรคะ เป็น ห้าสิบ บาท นั่นหมายความว่าเอา สองร้อยห้าสิบ บวก ห้าสิบ บาท เป็น สามร้อย บาท โอเค ตั้งราคาขาย สามร้อย บาท เคลียร์ ถ้าบวก แวต อีกอะคะ อ่ะ บวก แวต เข้าไปอีก อาจจะบวกไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตั้งราคาขาย สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท อะไรก็ว่าไป แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราไม่พูดเรื่อง แวต ก่อนนะคะ แต่อีกเคสหนึ่ง อีกเคสหนึ่ง เคสด้านล่าง คราวนี้คล้ายกัน คล้ายกัน ต้องการกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณอะรู้อยู่แล้วว่าราคาตลาด เคสนี้จะเป็นต่างกันนะ ราคาตลาดอยู่ที่ สามร้อย ราคาตลาด แล้วคุณก็กะว่ากำไรของคุณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเคสนี้นะคะ ก็จะต้องเอา สามร้อย คูณ ยี่สิบ หาร หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะกด สามร้อย คูณ ยี่สิบ หรือว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ เป็น หกสิบ บาท เข้าใจไหมคะ หากกบลบกันขึ้นไปนะคะ เป็น สองร้อยสี่สิบ ดังนั้นนะต้นทุนของคุณต้องไปคุมมาในการซื้อต่อครั้งดีลกับซัพพลายเออร์ยังไงก็ได้ให้เป็น สองร้อยสี่สิบ แต่อย่างเคสบนนะไปดีลมาได้แล้ว สองร้อยห้าสิบ ต้องการ mark up เข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ ต้องไปขายยันราคาอยู่ที่ สามร้อย ถ้าในราคาตลาดของคุณ ยังสามารถขายในราคา สามร้อย ได้ โอเค กำไร ห้าสิบ บาท บาท ข้างล่างกำไร หกสิบ บาท เห็นไหมคะ คนละบาทกันนะ ทั้งๆที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นึกออกไหมคะ ดังนั้นคุณต้องระวังอย่างหนึ่งว่าปัจจุบันน่ะคุณใช้หลักการในการคำนวณเปอร์เซ็นต์กำไรจากอะไร ถ้าจากต้นทุนต้องให้ต้นทุนเป็นร้อย ตอนกดเนี่ยคุณก็เอาอะไรคะ สองร้อยห้าสิบ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเอาตัวนี้มาเป็นตัวตั้งคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านล่างคือต้องเอา สามร้อย คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือหารร้อยก็ได้ มันได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเอาตัวนี้เป็นตัวตั้ง ถามว่าเมื่อกี้อ่ะขอนานหน่อยละกันคลิปนี้นะ มันมีประโยชน์จริงๆ อย่างที่บอกว่าตอนเจ้าของตอนเริ่มต้นจะเป็น mark up เข้าไปคือบวกยัดกำไรเข้าไปพี่ต้องการกำไรประมาณราวๆราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การบวกยัดฟึ่งเข้าไปเนี่ยคุณต้องคำนวณด้วยนะว่าพอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกำไร ห้าสิบ บาทนี้เนี่ยดูนะดูตอนนี้ก็ได้กำไร ห้าสิบ บาทนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดขาย วิธีการกดนะคะว่าตรงเนี้ยตอนแรกเราคิดมาเป็น percentage of cost ใช่ไหมจากต้นทุนมา mark up เข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ห้าสิบ บาทนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อยอดขาย เราก็มาคำนวณย่อยตรงนี้ค่ะ ห้าสิบ หาร สามร้อย นึกออกไหมคะ แล้วก็ทั้งหมดทั้งปวงพอได้คำตอบมาเป็นจุดอยู่แล้วคูณร้อยเพื่อทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ห้าสิบ หาร สามร้อย คูณร้อย คำตอบคือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าจะเทียบเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ เป็นการ mark up การบวกเพิ่มจากต้นทุนมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อสรุปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะคะ ไม่ได้เท่ากันกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายแบบนี้ โดยส่วนใหญ่นะคะในงบการเงินในการสรุปรายเดือนเนี่ยนะคะไอ้งบที่ต้องทำออกมาสรุปยอดออกมาแล้วมา break down เป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยเขาทำกันด้วยวิธีเป็น percentage of sale ตัวนี้นะคะดังนั้นรายงานส่วนใหญ่จะให้ยอดขายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในงบกำไรขาดทุนจะให้ยอดขายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวันนี้ฝากเทคนิคเล็กๆเอาไว้เกิน สาม นาทีหน่อยก็อย่ากดกันนะคะ